อินเจียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้งแล้วเหยียบคันเร่งลงไป รถยนต์จึงขับขึ้นไปบนถนนใหญ่อย่างรวดเร็ว อินเจียนทำงานในเมืองมณฑลมาหลายปี คุ้นเคยกับเส้นทางคมนาคมเป็นอย่างดี เขาจึงขับตามเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดินได้ทันที ไล่ตามไปที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีถัดไป สุเลอเฟยก็ใช้เวลานี้ควบคุมการจัดวางหมากในกระดานของตัวเองอีกครั้ง ทุกคนฟังให้ดีเป้าหมายได้นั่งรถไฟจากทิศเหนือไปยังทิศใต้ไปจากสถานีวัดกวางหยวน เจ้าหน้าที่ที่คลาดกับเป้าหมายรีบนั่งรถไฟในทิศทางเดียวกันตามไปทันที แต่คราวนี้หลัวเฟยได้รับสัญญาณตอบกลับน้อยมาก เหมือนว่าตำรวจนอกเครื่องแบบหลายนายจะไม่ได้รับคำสั่งจากเขา เขาขมวดคิ้วเข้าหากันอย่างอดไม่อยู่เจิงรื่อหัวที่นั่งอยู่ข้างๆ ดูเหมือนจะสังเกตอะไรได้จึงจุปากพูด แย่ละในอุโมงค์รถไฟใต้ดินรับสัญญาณไม่ได้ คำพูดของเจิงรื่อหัวเพิ่งออกมาจุดสัญญาณติดตามสีแดงที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็หายไปด้วย ในใจของทุกคนล้วนหนักอึ้ง ถูกต้องอุโมงค์เป็นตัวปิดกั้นสัญญาณในเวลานี้ไม่เพียงแต่การสื่อสารภายในของทางตำรวจเองที่เจออุปสรรคเครื่องติดตามเป้าหมายก็เข้าสู่จุดบอดชั่วคราวด้วยเช่นกัน บางทีนี้อาจเป็นหนึ่งในเหตุผลที่หันเฮาเลือกสถานีรถไฟใต้ดินมาเป็นสถานที่ที่ทั้งสองฝ่ายร่วมเล่นเกมกัน เขาสามารถควบคุมการมาถึงสถานีของแม่ลูกหลิวเว่ยได้จากระยะไกล ส่วนคำสั่งที่มาถึงอย่างเชื่องช้าของทางฝ่ายตำรวจก็มิอาจถ่ายทอดได้ราบรื่นเนื่องจากรถไฟเข้าอุโมงค์ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้สถานการณ์ทางฝ่ายของตำรวจยิ่งตกเป็นรองอย่างเห็นได้ชัด หลัวเฟยคิดหาวิธีดีกว่านี้ไม่ออกแล้วเขาทำได้แค่พูดคำสั่งของตัวเองซ้ำครั้งแล้วครั้งเล่า หวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกสลัดทิ้งเหล่านั้นจะได้รับการติดต่อจากฝ่ายบัญชาการโดยใช้ระยะเวลาน้อยที่สุด และหลังจาก 2-3 นาทีผ่านไปการส่งข้อมูลถึงได้กลับมาไหลลื่นอีกครั้ง จากนั้นไม่นานสัญญาณติดตามที่หายไปก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอแสดงผลเหมือนเดิม ชัดเจนว่ารถไฟที่แม่ลูกหลี่เว่ยโดยสารได้มาถึงสถานีแรกเรียบร้อยแล้ว จากคำสั่งการของหลัวเฟยก่อนหน้านี้หลังรถไฟจอดเทียบท่าเจ้าหน้าที่รหัส 003 ต้องลงจากรถเพื่อป้องกันไว้ก่อน แต่แม่ลูกหลี่เว่ยกลับไม่ได้ลงจากรถกำลังตำรวจที่อยู่ในขบวนรถจึงเหลือเพียง4 นาย เวลานี้ในสถานีวัดกวางหยวนเจ้าหน้าที่ที่ถอนกำลังกลับมาก็ได้รับคำสั่งของหลัวเฟยกันอย่างต่อเนื่อง พวกเขากำลังรอรถไฟรอบต่อไปที่ขับจากทิศเหนือไปยังทิศใต้ด้วยความร้อนใจ รถไฟที่แม่ลูกหลี่เว่ยโดยสารออกจากสถานีอีกครั้งอย่างรวดเร็ว เมื่อรถไฟรอบนี้เคลื่อนเข้าสู่สถานีที่สองหลี่เว่ยจึงรีบพาหานตงตงลงจากรถตามคำกำชับของหานเฮาและกดโทรออกหาเขาอีกครั้ง หลัวเฟยได้รับรายงานจากสถานที่เกิดเหตุ สั่งการให้เจ้าหน้าที่รหัส 004 ลงจากรถตามไปทันที ส่วน 005 ถึง 007 รออยู่ในรถต่อไป ขณะเดียวกันนั้นเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งที่ถูกสลัดทิ้ง ซึ่งสามารถรับสัญญาณได้ ก็ได้รับข้อมูลเช่นกัน และกำลังตามมาอยู่บนรถเที่ยวถัดไป แต่การกระทำของหลิวเว่ยคราวนี้แตกต่างจากที่สถานีวัดกวางหยวนอย่างสิ้นเชิง ขณะที่ประตูรถไฟกำลังจะปิดจู่ๆเธอก็กลับเข้ามาในขบวนรถอีกครั้ง เจ้าหน้าที่รหัส 004 จึงถูกสลัดทิ้งเพราะเหตุนี้ ส่วนกำลังเสริมก็ยังตามมาไม่ถึง กำลังตำรวจที่เฝ้าสังเกตเป้าหมายได้โดยตรงจึงเหลือแค่ 005 ถึง 007 3 คนเท่านั้น หลัวเฟยรู้ถึงความคับขันของสถานการณ์เป็นอย่างดี หากเป็นเช่นนี้ต่อไปทุกครั้งที่ถึงสถานี ทางตำรวจจะต้องทิ้งหนึ่งคนไว้เฝ้าสถานี แถมกำลังเสริมยังคงตามมาไม่ทัน ถ้าเช่นนั้นแม่ลูกหลี่เว่ยก็จะสามารถสลัดเจ้าหน้าที่ที่ติดตามทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว คนอื่นๆบนรถบัญชาการก็คิดเช่นเดียวกัน มูเจียนอินส่ายหัวน้อยๆพูดว่า ไม่ต้องทิ้งคนไว้เฝ้าสถานีแล้วดีไหมแม่ลูกหลี่เว่ยไม่ลงจากรถแน่ พวกเขาไม่กล้าหยุดอยู่ที่สถานี เพราะหานเฮารู้ว่าเจ้าหน้าที่ที่ถูกสลัดทิ้งต้องตามมาสมทบอย่างรวดเร็ว ถ้าพวกเขาลงรถแล้วออกจากสถานีไปเลยล่ะ หรือนั่งรถกลับไปที่ตรงข้ามอีกครั้งจะทำยังไง หลัวเฟยถามกลับเสียงต่ำลึก มูเจียนอินมุยปาก ไม่รู้จะตอบกลับเช่นไร ในความเป็นจริงแล้วคำพูดที่เสนอแนะไปเมื่อครู่นี้เห็นได้ชัดว่าเธอเองก็ไม่มั่นใจเช่นกัน สถานการณ์ใต้ดินคับขัน สถานการณ์บนพื้นดินก็ไม่ดีไปกว่ากัน เนื่องจากเป็นชั่วโมงเร่งด่วนยามเย็น ถนนสายหลักในเขตเมืองจึงรถติดหนักมาก ถึงแม้รถตู้จะติดไฟตำรวจแต่ก็ยังเร่งความเร็วไม่ได้ แม้ว่ารถไฟฟ้าใต้ดินเพิ่งจะขับไปได้แค่2สถานี แต่ระยะทางของรถตู้ก็ถูกดึงให้ห่างออกไปไม่น้อยแล้ว และสถานีที่3ของรถไฟฟ้าใต้ดินก็มาถึงอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่รหัส 005 รายงานสถานการณ์ในที่เกิดเหตุมา
เป้าหมายลงจากรถแล้ว โปรดสั่งการ
005 ลงรถตามไป 006 007 รออยู่ในรถ หลัวเฟยยังคงใช้กลยุทธ์เมื่อครู่ ภายใต้สถานการณ์ที่พอเป็นไปได้เขาจำเป็นต้องรักษาข้อได้เปรียบของกำลังบนขบวนรถเอาไว้ เพราะความเป็นไปได้ที่แม่ลูกหลี่เว่ยจะไปตามรถมีมากกว่าความเป็นไปได้ที่จะลงจากรถมาหยุดอยู่กับที่อยู่มาก แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้หานเฮาจะคาดเดาความคิดของหลัวเฟยได้ ภายใต้การควบคุมระยะไกลของฝ่ายแรก แม่ลูกหลี่เว่ยไม่ได้ขึ้นรถอีกครั้ง หลังจากที่รถไฟขบวนนั้นขับออกไปแล้ว สัญญาณสีแดงยังคงหยุดอยู่ในจอ แสดงผลที่อยู่ด้านหน้าหลัวเฟย และรายงานของ 005 ก็ส่งมาอย่างทันท่วงที
รถไฟขับออกไปแล้ว เป้าหมายไม่ได้ขึ้นรถ โปรดสั่งการ
ใจของหลัวเฟยผ่อนคลายลง แม่ลูกหลี่เว่ยลงรถที่สถานีนี้ หากเป็นเช่นนี้ขอแค่เขาส่งสัญญาณออกไปกำลังเสริมที่ตามมา ก็จะไล่ตามมาที่สถานีนี้ได้อย่างรวดเร็ว สถานการณ์ที่ตกเป็นรองของทางตำรวจก็จะคลี่คลายลงไปได้เยอะ แต่จุดสีแดงที่บนจอแสดงผลไม่ได้หยุดนิ่ง มันค่อยๆเคลื่อนย้ายไปช้าๆ ตามไป เป้าหมายจะออกจากสถานีหรือเปล่า หลัวเฟยคาดการณ์โดยดูจากการเคลื่อนไหวของจุดสีแดงและสอบถาม เขาไม่กังวลหากเป้าหมายจะออกจากสถานี เพราะขอแค่ไปจากสถานีรถไฟใต้ดินได้ การสื่อสารและการยกย้ายกำลังของฝ่ายตำรวจจะสะดวกขึ้นมาอีกเยอะ แต่การตอบกลับมาของ 005 กลับเหนือไปจากความคาดหมายของหลัวเฟยมาก
ไม่ เป้าหมายไม่ได้ออกจากสถานี เป้าหมายกำลังเดินอย่างรวดเร็ว ไปที่จุดเปลี่ยนรถชั้นสอง
อะไรนะ จุดเปลี่ยนรถงั้นเหรอ หลัวเฟยถามกลับอย่างตกตะลึง อารมณ์ดีๆเมื่อครู่นี้หายวับไปในทันที วัดกวางหยวน ถนนเจิ้งฮั่น ถนนสือถา ถนนหยางโข อินเจียนที่นั่งอยู่ด้านหน้าท่องชื่อแต่ละสถานีขึ้นมา จากนั้นก็ตะโกนดังลั่น ใช่แล้ว สถานีนี้คือถนนหยางโข เป็นสถานีเปลี่ยนรถของสายรอบเมืองกับสายตะวันออกตะวันตก รถไฟฟ้าใต้ดินของเมืองมณฑลมีทั้งหมด2เส้นทาง แบ่งออกเป็นสายรอบเมืองกับสายตะวันออกตะวันตก สายรอบเมืองแค่เห็นชื่อก็คิดได้ถึงความหมาย นั่นก็คือรางรูปสี่เหลี่ยมที่ล้อมรอบเขตศูนย์กลางของเมือง ส่วนสายตะวันออกตะวันตกคือสายที่ทะลุจากตะวันออกถึงตะวันตกของเมือง เป็นตัวอักษรเลขหนึ่งขนาดมโหฬาร ทิศทางของเส้นทางสายนี้ก็คือวนรอบอักษรเลขหนึ่งนี้ สถานีวัดขวางหยวนที่แม่ลูกหลี่เว่ยออกเดินทาง ตั้งอยู่ที่มุมตะวันตกเฉียงเหนือของเส้นรอบเมือง จากจุดนี้ตรงไปทางทิศใต้3สถานีก็จะถึงสถานีถนนหยางโข และที่นี้ก็เป็นจุดเชื่อมต่อในการเปลี่ยนรถสายรอบเมืองกับสายตะวันออกตะวันตกพอดี จากจุดเปลี่ยนตรงกลางของชานชาลาเดินลงมายังชั้นใต้ดินชั้น2ก็สามารถเปลี่ยนจากสถานีสายรอบเมืองมาขึ้นสถานีสายตะวันออกตะวันตกได้ 005 เดินตามแม่ลูกหลี่เว่ยมายังสายตะวันออกตะวันตกที่ชั้นสองและเวลานี้ก็มีรถไฟที่ขับจากตะวันออกไปตะวันตกจอดเทียบท่าอยู่พอดี หลี่เว่ยบาหานตรงๆขึ้นไปบนรถ 005 ไม่มีทางเลือกอื่นอีก เขาทำได้แค่ตามทั้งสองคนขึ้นรถไป เพราะกังวลว่าก่อนรถจะออก เป้าหมายจะลงจากรถกระทันหัน 005 จึงพยายามเบียดไปอยู่ข้างๆหลี่เว่ย เขาเป็นผู้สังเกตการคนสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่อาจถูกสลัดทิ้ง ส่วนหลี่เว่ยเวลานี้ก็วางสายลง หลังจากเธอกวาดสายตาไปรอบๆตัวหนึ่งรอบ ก็มาหยุดอยู่ที่ตัวของ 005 จากนั้นจู่ๆเธอก็ยิ้มออกมาให้ความรู้สึกเย้ยหยัน และหมดสิ้นซึ่งความระแวง 005 กระอักกระอ่วนอย่างยิ่ง ในชีวิตการทำงานเป็นตำรวจสืบสวนของเขา ยังไม่เคยเจอสถานการณ์อึดอัดใจขนาดนี้มาก่อน แถมในเวลานี้เสียงของหลัวเฟยก็ดันดังออกมาจากหูฟัง 005 005 001 เรียกโปรดตอบด้วย คราวนี้การตามรอยถือว่าล้มเหลวสิ้นเชิง และต่อให้สภาพการควบคุมจิตใจของ 005 จะดีสักแค่ไหนก็ไม่สามารถติดต่อกับผู้บังคับบัญชา ภายใต้สายตาของเป้าหมายที่จ้องเขม็งมาได้ เขากระแอมอย่างขัดเขินหนึ่งครั้ง หมุนตัวเดินออกห่างไปสองสามก้าวจากนั้นจึงพูดเสียงเบาลงไปในไมโครโฟนที่อยู่ตรงคอเสื้อ ผม 005 โปรดสั่งการ
สถานการณ์ของเป้าหมายเป็นอย่างไรบ้าง
และในเวลาที่หลัวเฟยถามนั้นประตูของรถไฟก็ค่อยๆปิดลง สุริเว่ยใช้กลยุทธ์เก่าอีกครั้ง พาลูกชายลงไปจากรถในช่วงพริบตาที่ประตูกำลังจะปิดลง 005 ได้ยินเสียงประตูดัง เขารีบหันกลับไปมอง แต่ก็ได้แค่เห็นว่าตัวเองถูกขังอยู่ในรถอย่างจนใจ เป้าหมายลงจากรถ ผมอยู่บนรถ น้ำเสียงซึ่งซึมของ 005 ถ่ายทอดผ่านคลื่นวิทยุไปยังรถบังคับการ
พวกเราพลาดการเฝ้าสังเกตการณ์เป้าหมายไปอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ทุกคนถูกสลัดทิ้งหมด
หลัวเฟยกัดฟัน มุมปากกดลงเป็นร่องลึก หันเฮาได้ล้อมตัวหมากขุนพลเอาไว้แล้ว และตัวเขาเองจะต้องลงหมากตัดสินแพ้ชนะตัวใดไปรับมือ จุดสีแดงบนหน้าจอแสดงผลเคลื่อนไหวอีกครั้ง และหายไปอย่างรวดเร็ว จะขึ้นรถแล้ว ขึ้นคันที่อยู่ทิศตรงข้ามกัน หลัวเฟยตัดสินออกมาในทันที และในเวลานี้ก็มีตำรวจกำลังเสริมตามมาถึงสถานีถนนหยางโขแล้ว พวกเขาได้รับคำสั่งจากหลัวเฟยรอรถรอบต่อไป ที่ขับจากตะวันตกไปตะวันออกเพื่อตามแม่ลูกเป้าหมายไป ตอนนั้นทีมของหลัวเฟยที่อยู่ในรถบังคับการยังคงติดขัดอยู่บนถนนที่รถราเบียดเสียด หลัวเฟยนั่งไม่ติดอีกต่อไปเขาเคาะพนักเก้าอี้ของอินเจียน ช้าเกินไปละจะเสียเวลาอยู่อย่างนี้ไม่ได้คุณขับไปทางถนนเล็กทางจักรยานนะต่อให้ผิดกฎหมายวิ่งสวนลูกศรก็ไม่ต้องสนแค่คุณขับรถให้เร็วก็พอ ถนนเล็กก็มีนะครับ อินเจียนก็ร้อนลนเหมือนกันเสียงเขาดังเหมือนตะโกนพูดแต่มันออกห่างจากเส้นหลักของรถไฟฟ้าใต้ดินนะผมไม่สามารถคลำหาไปทีละจุดได้อะคุณต้องบอกเป้าหมายสุดท้ายให้รู้ผมจะได้พุ่งตรงไปทีเดียว เป้าหมายของหานเฮาอยู่ที่ไหน หลัวเฟยเบิกตากว้างกวาดมองเหมือนสำรวจไปรอบรถเจิงรือหัวมั่วเจินอินหลิวซ่งกลับพากันนั่งเงียบไม่ออกเสียงใด เส้นทางของรถไฟฟ้าใต้ดินทั้งหมดมีเกือบ10 กว่าสถานีใครจะไปรู้ว่าหานเฮาจะให้ภรรยาลงสถานีไหน เส้นเลือดสีเขียวปวดขึ้นบนหน้าผากของหลัวเฟย นี่เป็นการแสดงออกว่ากระแสเลือดไหลทะลักเกินพิกัด ความคิดของเขาเองก็มาถึงจุดสูงสุดในเวลานี้เช่นเดียวกัน ทันใดนั้นเขาก็ตะโกนออกมาเสียงดัง สถานีเปลี่ยนรถอีกเส้นหนึ่งอยู่ที่ไหน อินเจียนที่คุ้นเคยกับการจราจรในเมืองมณฑลมากที่สุดรีบตอบกลับทันที ประตูจงยาง เร็วรีบไปประตูจงยาง หลัวเฟยออกคำสั่งก่อนจากนั้นค่อยอธิบายสั้นๆหนึ่งประโยค ถ้าผมเป็นหานเฮาผมจะต้องไปเจอหน้าลูกเมียที่นั่นแน่นอนเพราะนั่นเป็นที่ที่รถไฟฟ้าใต้ดินเข้าและออกถี่มากที่สุด ถูกต้อง ในเวลานี้คนอื่นๆก็เข้าใจแนวความคิดของหลัวเฟยแล้วไม่ว่าอย่างไงการพบหน้าลูกเมียของหานเฮาก็ต้องมีความเสี่ยงมากอยู่ดีดังนั้นเขาจะต้องเลือกสถานที่ที่สามารถหนีไปได้สะดวกที่สุดเป็นสถานที่นัดพบกัน และในสถานที่เปลี่ยนเส้นทางรถจะมีรถเข้าออกจากที่นี่ทั้งหมด4รอบ คิดตามระยะห่างในการปล่อยรถรอบต่อไปในช่วงเวลาเร่งด่วนคือ4นาทีทุกๆนาทีจะมีรถรอบหนึ่งขับออกไป ซึ่งก็หมายความว่าในช่วงทุก1นาทีหานเฮาจะมีโอกาสหนีขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินไปได้ตลอดเวลา เส้นตะวันออกตะวันตกและเส้นรอบเมืองมีจุดเปลี่ยนสถานีรถทั้งหมด2จุด ถนนยางโคเป็นจุดรวมตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนมากไปแล้ว จุดเปลี่ยนรถอีกจุดที่หานเฮาสามารถเลือกได้ก็คือเหลือเพียงประตูจงยางเท่านั้น หลัวเฟยอิงตาม2ข้อด้านบนคาดการว่าเป้าหมายสุดท้ายของแม่ลูกหลิวเว่ยก็คือสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินประตูจงยาง การคาดการณ์นี้ถึงแม้ว่าจะไม่มั่นใจ 100% แต่ภายใต้สถานการณ์ที่ตกเป็นรองทุกด้าน ยังพอมีความหวังว่าใหม่ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นมาได้บ้าง อินเจียนใช้เวลาประมาณ10กว่าวินาทีในการเค้นสมองครุ่นคิดถึงเส้นทางที่ดีที่สุดที่จะไปยังสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินประตูจงยาง จากนั้นเขาก็หักพวงมาลัยอย่างแรง รถตู้เลี้ยวออกจากขบวนที่ไหลเวียนเบียดเสียด ทิ่มหัวเข้าไปถนนสายเล็กที่ห้ามรถใหญ่เข้า เสียงไซเรนดังก้องทำให้รถจักรยานและคนเดินเท้าที่อยู่บนถนนพากันหลีกทางให้ ในที่สุดรถตู้ก็สามารถห่อตะบึงไปได้อย่างราบรื่น สัญญาณบนหน้าจอแสดงผลเดี๋ยวปรุบเดี๋ยวโผล่และก็ดูเหมือนจะมุ่งตรงไปยังสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินประตูจงยาง นี่ช่วยเพิ่มความมั่นใจส่วนหนึ่งให้กับพวกหลัวเฟย อินเจียนเองก็เอาการเอางานมาก หลังจากที่เขาขับรถเลี้ยววนไปมาอยู่ไม่กี่รอบ สัญญาณที่เดิมที่ถูกดึงให้ออกห่างก็ค่อยๆเริ่มมีเค้าลางใกล้ให้เห็น ในใจของพวกเขาเริ่มยินดีขึ้นมาเล็กน้อย ดูท่าจะยังมีโอกาสขัดขวางแม่ลูกหลิวเว่ย ประมาณ 20 นาทีต่อมา สัญญาณบนหน้าจอแสดงผลปรากฏขึ้นอีกครั้ง ตำแหน่งที่แสดงให้เห็นอยู่ใกล้รถบังคับการอย่างมาก หลังจากหยุดไปชั่วระยะเวลาสั้นๆ จุดสัญญาณก็ค่อยๆเคลื่อนที่ ลูกทีมของหลัวเฟยสบตากัน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้พูดอะไร แต่ในใจรู้ดี แม่ลูกหลี่เว่ยลงจากรถแล้ว เพราะการเคลื่อนที่ของสัญญาณในตอนนี้ สอดคล้องกับลักษณะการเดินพอดี และอย่างที่คิดไว้ เสียงตะโกนเรียกด้วยความตื่นเต้นของหานตงตงดังออกมาจากเครื่องดักฟัง
คุณพ่อครับ
แต่เสียงของเขาจู่ๆก็ขาดหายไป เหมือนถูกคนปิดปากเอาไว้ หลังจากผ่านไปชั่วครู่คลื่นวิทยุส่งผ่านเสียงจอแจออกมาอีกระลอก จากนั้นสัญญาณทั้งหมดก็ขาดหายไปในทันที เขาทำลายเครื่องดักฟัง ทุกคนรู้ดี เขาที่หลัวเฟยพูดถึง ก็คือคนที่ทางตำรวจตามหากันอย่างยากลำบากหานเฮา และในเวลานี้อินเจียนเองก็ขับรถตู้คันเล็ก กลับเข้ามายังถนนใหญ่อีกครั้ง ถือโอกาสที่รถกำลังติดไฟแดง เบียดเข้าไปในทางจักรยาน จากนั้นก็เลี้ยวย้อนศรอีกครั้ง จนเมื่อไม่มีทางให้ไปต่อได้อีกแล้วจึงหยุดรถ ชี้ไปข้างหน้าพร้อมบอก ตรงนั้นก็คือทางเข้าสถานีประตูจงยาง พวกหลัวเฟยไม่ลังเลอีกต่อไป เปิดประตูรถกระโดดตามการพุ่งตรงเข้าไปที่ประตูสถานี การใช้พละกำลังวิ่งห่อครั้งนี้ ความแตกต่างด้านสมรรถภาพร่างกายของทุกคนก็ได้ปรากฏออกมา ให้เห็นอย่างชัดเจน หลิวซงที่มีพื้นฐานเป็นกองร้อยปฏิบัติการพิเศษ บวกกับที่เครียดแค้นหานเฮาเป็นทุนเดิม จึงพุ่งทะยานไปอยู่หน้าสุดก่อนใคร อินเจียนถึงแม้ว่ายังหนุ่ม แต่ความเร็วก็ได้แค่พอๆกับหลัวเฟย ทั้งสองคนตามหลังหลิวซ่งอยู่ประมาณ10กว่าเมตร มู่เจียนอินเป็นผู้หญิงแน่นอนว่าตามอยู่ท้ายสุด จึงรื้อหัวไม่รู้ว่าเป็นเพราะจงใจหรือไม่ตั้งใจ เขาเองก็วิ่งได้ช้ามากเหมือนกันแถมยังหันกลับไปมองมู่เจียนอินที่อยู่ข้างหลังตลอดเวลา คนกลุ่มหนึ่งวิ่งทะยานอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเข้าไปในสถานีก็เกิดการปะทะเบียดเสียดกับกลุ่มคนที่เดินจอแจอยู่อย่างเลี่ยงไม่ได้คนบางกลุ่มไม่รู้สาเหตุก็ตะโกนขึ้นมาเสียงดัง พวกผู้โดยสารที่อยู่รอบๆหันมามองทำให้เกิดความวุ่นวายไม่น้อย เสียงตะโกนและความโกลาหลดังเข้ามาในสถานี ชายคนหนึ่งที่กำลังจะเดินออกจากสถานีอึ้งไปครู่หนึ่ง จึงหมุนตัววิ่งออกในทันทีผู้หญิงคนหนึ่งและเด็กคนหนึ่ง ที่อยู่ไม่ห่างจากเขาก็หน้าเปลี่ยนสีสามคนนี้ก็คือหานเฮาและแม่ลูกหลี่เว่ย หานตงตงตะโกนเรียกออกมาคำหนึ่งว่าพ่อครับ เขาเดินตามไปสองก้าวเหมือนคิดจะไล่ตามหานเฮาหลี่เว่ยรีบคว้าลูกชายเอาไว้จากนั้นก็กอดแนบอกอย่างแน่นหนา เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตามจับแต่ละคนวิ่งผ่านหน้าพวกเขาไปอย่างรวดเร็ว หานตงตงตกใจจนร้องไห้ออกมา ส่วนหลี่เว่ยดวงตาทั้งสองข้างก็มีน้ำตาคลอ ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลและจนใจ หานเฮาพุ่งกลับเข้าไปในทางเข้าสถานีสุดกำลัง มองเห็นรถไฟสายรอบเมืองกำลังจอดเทียบท่าอยู่พอดี เขาเราวิ่งลงบันไดไม่ได้จึงกระโดดลงมาทั้งตัว กระโดดจากจุดตรวจตั๋วไปบนชานชาลาที่สูงประมาณ 4-5 เมตรเนื่องจากการกระทำนั้นรุนแรงเกินไป เมื่อเขาตกลงพื้นร่างจึงเซ เท้าขวาพลิกลงไปอย่างเห็นได้ชัด หลิวซ่งที่นำมาก่อนใครไล่ตามมาจนถึงจุดตรวจตั๋ว เห็นหานเฮาเดินกระเพกไปที่ประตูรถไฟพอดี เขากัดฟันพร้อมที่จะโดดลงไปเช่นกัน แต่เวลานี้พนักงานตรวจตั๋วที่อยู่ด้านข้างกลับมีสติคืนมาเธอเดินหน้ามาคว้าตัวหลิวซ่งเอาไว้ เอ๊ะอะไรของพวกคุณกันเนี่ยซื้อตั๋วหรือยัง หลิวซ่งทั้งรีบทั้งโมโหแต่กลับไม่สามารถทำรุนแรงกับสาวใหญ่อายุ40กว่าคนนี้ได้ เขาทำเพียงดิ้นรนไปด้วยตะโกนไปด้วยปล่อยผมผมเป็นตำรวจเวลานี้ลัวเฟยและอินเจียนมาถึงพร้อมกันประตูรถไฟบนชานชาลาด้านหน้าของพวกเขากำลังจะปิดลง ส่วนหานเฮาก็ลากขาที่บาดเจ็บเบียดเข้าไปในขบวนรถได้สำเร็จ พวกเราเป็นตำรวจ หลัวเฟยทวนคำพูดของหลิวซ่งเสียงเคร่งขรึม สีหน้าของเขาในที่สุดก็หยุดพนักงานตรวจตัวเอาไว้ได้ ฝ่ายหลังปล่อยมืออย่างงุนงงจากนั้นพวกหลัวเฟยทั้งสามก็พากันกระโดดลงไป แต่พวกเขามาช้าไปก้าวเดียวประตูรถปิดลงตรงหน้าพอดี หลิวซ่งคำรามเสียงต่ำหนึ่งทีพุ่งเข้าไปดึงประตูให้แยกจากกัน แต่เห็นได้ชัดว่าเสียแรงเปล่าหานเฮายืนอยู่หลังประตูลมหายใจยังไม่ปกติเขาเขย่งเท้าสูดปากดูท่าอาการบาดเจ็บจะไม่เบา หลัวเฟยและอินเจียนมองหานเฮาที่อยู่หลังประตูกั้นขวางอย่างจนใจ หานเฮากลับส่ายหัวเบาๆยิ้มขื่นๆสีหน้าของเขาซับซ้อนถึงขีดสุด มีทั้งความอาลัยอาวรณ์และความเป็นห่วงคนในครอบครัว และมีทั้งความลำบากใจและการขอโทษเมื่อต้องเผชิญหน้ากับอดีตเพื่อนร่วมงาน มีทั้งความเจ็บปวดและอึดอัดใจที่ต้องเป็นผู้หลบหนีและมีทั้งความภาคภูมิใจหลังจากหนีมาได้สำเร็จ รถไฟค่อยๆเคลื่อนออกไปสิ้นสุดการคุมเชิงที่ไร้ความหมายของทั้งสองฝ่าย หลัวเฟยถอนหายใจเบาๆหนึ่งทีการต่อสู้ด้านสติปัญญาที่ต่อเนื่องมาตลอดช่วงบ่ายในที่สุดก็ได้รู้ผล แม้ว่าตัวเองจะทำเต็มที่แล้วแถมยังเข้าใกล้เส้นชัยอยู่หลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวไปในขั้นสุดท้ายเพียงนิดเดียว ในหูฟังมีเสียงรายงานจากเหล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แถมตำรวจนอกเครื่องแบบที่คลาดกับเป้าหมายก็ขึ้นรถรอบหลัง ของสายฝั่งตะวันออกตะวันตกตามมายังสถานีประตูจงยาง พวกเขามารวมตัวอยู่ข้างกายหลัวเฟยอย่างรวดเร็ว หลังจากรู้ว่าหานเฮาหนีไปได้ทุกคนล้วนมีสีหน้าหงุดหงิด อุโมงค์ปรากฏแสงไฟอีกครั้ง รถรอบต่อไปใกล้จะเข้าจอดเทียบท่าแล้ว ผู้การหลัวยังจะตามไหมครับ อินเจียนถามหลัวเฟยทำเสียงเฮ้อหนึ่งทีถามกลับ ตามไปที่ไหนล่ะ อินเจียนอาปากค้างพูดไม่ออกเมื่อตัวหานเฮาไม่มีสัญญาณจากเครื่องติดตาม ใครจะไปรู้ว่าเขาจะลงรถที่ไหน จะหนีไปทางทิศใด เรียกทีมกลับเถอะ หลัวเฟยโบกมือหมุนตัวเดินออกไปนอกชานชาลา ทุกคนทำได้แค่กลับไปด้วยความแค้นใจ เมื่อออกจากจุดตรวจตั๋ว ก็เห็นเจิงรื่อหัวและมัวเจินอินสองคนยืนเฝ้าอยู่ไม่ไกล แม่ลูกหลี่เว่ยยืนอยู่ข้างกายพวกเขาอย่างหวาดผวา ที่ได้ทั้งสองคนเมื่อครู่วิ่งอยู่ท้ายสุด พอเห็นหลิวซ่งหลัวเฟยอินเจียนไล่ตามหันเฮาไป พวกเขากลับหยุดยืนควบคุมตัวแม่ลูกหลี่เว่ยเอาไว้ ตอนนี้เห็นพวกหลัวเฟยกลับมาเจิงรู่หัวรีบเดินขึ้นไปรับหน้า2-3 ก้าวแล้วถาม เป็นยังไงบ้าง หลัวเฟยใส่หน้าเสื่องซึม หนีไปละแค่ก้าวเดียวเจิงรู่หัวร้องอ้อออกมาหนึ่งคำอย่างเสียดาย ส่วนหลี่เว่ยที่อยู่ด้านหลังของเขากลับถอนหายใจออกมายาวๆเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอก หานตรงๆที่อยู่ข้างๆจับมือมารดาไว้แน่นหนาใบหน้าฉงนสนเท่รอยน้ำตายังไม่เหือดแห้ง หลัวเฟยเดินไปข้างหน้าพิจารณาสองแม่ลูก เขาเองก็ไม่พูดอะไรไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ สถานการณ์ของอินเจียนในเวลานี้กลับกระอักกระอ่วนมาก หลังจากถูกหลี่เว่ยจ้องมองพักใหญ่ ในที่สุดเขาก็ฝืนเงยหน้าขึ้นทัก พี่สะใภ้ จากนั้นเขาก็ชี้ไปที่หลัวเฟย นี่คือผู้การคนใหม่ของพวกเราหลัวเฟย คุณตำรวจอิน ผู้การหลัว หลิวเว่ยยิ้มขมขื่น พวกคุณจะตั้งโทษฉันในฐานปกป้องคนผิดหรือเปล่า อินเจียนก้มหน้าไม่พูดอะไร ส่วนหลัวเฟยกลับมองออกแล้วว่าด้านหน้าของเขาคือหญิงสาวที่ทั้งเด็ดเดี่ยวและฉลาด การจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับหานเฮาจากปากของเธอ ถือเป็นเรื่องที่ยากมาก เขาเงียบไปครู่หนึ่งจึงเดินไปข้างหน้าอีกสองก้าวคุกเข่าลงตรงหน้าหานตรงๆ เธอชื่อหานตรงๆสินะ หลัวเฟยใช้น้ำเสียงเป็นมิตรถาม เด็กชายเห็นคนแปลกหน้าเบื้องหน้าสีหน้าหวาดกลัวเล็กน้อย ฉันรู้จักเธอ ดูสิ ฉันมีรูปของเธอด้วยนะ หลัวเฟยแบมือขวาออกกลางฝ่ามือของเขามีรูปของหานตรงๆใบหนึ่งอยู่จริง นั่นคือรูปที่หานเฮาทิ้งไว้ ตอนที่หนีไปจากห้องน้ำตึกใหญ่ของกองบัญชาการรักษาความปลอดภัยสาธารณะ หานตรงๆเอียงหัวอย่างแปลกใจ ความหวาดระแวงที่มีต่อหลัวเฟยหายไปหลายส่วน ตรงๆ เธอรู้ไหมว่าคุณพ่อไปที่ไหน หลัวเฟยถือโอกาสจี้ถาม หากเมื่อครู่หานเฮาพูดอะไรกับหลิวเว่ยบางทีอาจหลอกล่อออกมาจากปากเด็กได้บ้าง ผมรู้ครับ เมื่อครู่คุณพ่อเพิ่งจะบอกผม คำตอบของหานตรงๆทำให้ใจของทุกคนกระตุก หูแต่ละคู่ล้วนตั้งตรงขึ้นมา โอ้ หลัวเฟยยิ้มออกมาเหมือนไม่อีนังขังขอบ เขาไปที่ไหนเหรอ เขาไปจับคนเลวคนหนึ่งที่เลวมากๆหานตรงๆพูดเสียงจริงจัง จากนั้นเขายืดหน้าขึ้นอย่างภาคภูมิ พ่อของผมเป็นตำรวจ หลัวเฟยนิ่งอึ้ง พวกอินเจียนหลิวซ่งเองก็อึ้งไปเช่นกัน ในสถานการณ์เช่นนี้คำพูดของหานตรงๆทำให้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์รู้สึกปลงอนิจจังอยู่ไม่น้อย ส่วนหลิวเว่ยดวงตาทั้งสองข้างก็ยิ่งแดง น้ำตาคลออยู่ในกรอบดวงตา ใช่แล้ว นี่คือคำพูดที่เมื่อครู่หานห้าวเพิ่งบอกกับลูกชาย ในใจของลูกชายพ่อของเขายังคงเป็นฮีโร่ที่ไล่จับผู้ร้าย ดูเหมือนหลัวเฟยจะยังไม่ยอมแพ้ หลังจากเงียบไปพักใหญ่เขาก็ถามขึ้นอีก พ่อของเธอพูดอะไรกับเธอบ้างหรือ เขาบอกให้ผมตั้งใจเรียน พอโตขึ้นแล้วก็ต้องเป็นตำรวจเหมือนกัน หานตรงๆยืดอกเล็กๆขึ้น เหมือนว่าทำแบบนี้แล้วจะทำให้เขาโตได้เร็วขึ้นก็ไม่ปาน